สวัสดีค่ะ เอาความงามของบอนมาให้ชมเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้มันคืออิหยังล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าใบมาใหญ่แท้ สั่งนกศรีอุษามาเนาะค่ะเนาะ สั่งมาสอง สองครั้ง สั่งมาสองครั้ง แต่มันคือไอ้นกกระทาแท้ค่ะพี่น้อง มันแม่นบ่ แม่นนกศรีอุษาบ่ สั่งมาสองเทื่อก็เป็นสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ สั่งมารอบแรกนั่น อ่า ผ่าหัว ผ่าหัวมา มันก็เป็นใบใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้คือผ่าหัวเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นใบใหญ่ก็เลยว่า เอ้า มันก็คือไอ้นกกระทาแท้ ก็เลยสั่งใหม่ อันนี้คือผ่าหัวเนาะค่ะเนาะ ใบใหญ่ค่ะ เบิ่งเปรียบเทียบกับกวนอิม ใกล้ๆกัน ใบใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอั่น บัดนี้ก็เลยสั่งเป็นหัวมา สั่งเป็นหัวมา บ่ผ่าเดะบัดนี้ เอายัดลงเลย พู้นน่ะ แตกหน่อแตกแหนงออกมาพี่น้อง งาม แต่ว่า <laughs> มันแม่นนกกระทาหรือว่านกศรีอุษาค่ะ ผู้ใดรู้น่ะบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเป็นมือใหม่อีหลี บ่รู้อีหลีเด้อค่ะเด้อ ถามผู้เชี่ยวชาญบอนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันคือคล้ายนกกระทาแท้พี่น้อง เพียงแต่ว่ามันใบใหญ่แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ นกศรีอุษาที่เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งมันคือบ่เป็นแบบนี้ <laughs> ใบเขาสิแบบหยักๆเนาะค่ะเนาะ นกศรีอุษาน่ะที่เห็นเพิ่นส่งรูปมา อันนี้มันเป็นใบคล้ายๆนกกระทา เพียงแต่ว่าความ อ่า ใบมันสิใหญ่กว่านกกระทาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอานกกระทามาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กระถางนี่อะนกกระทาค่ะ ผ่าหัว กระถางนี่กับผ่าหัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกพร้อมกันเนาะค่ะ ผ่าหัวพร้อมกัน แต่ว่าใบมันคือใหญ่แตกต่าง ใบคือใหญ่แตกต่างกันแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ ปลูกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ ผ่าหัวพร้อมกันเนาะค่ะ เบิ่งความแตกต่าง เบิ่ง <laughs> ใบใหญ่กับใบเล็กเนาะค่ะเนาะ เบิ่งความแตกต่าง คนละอย่างกันเลย เล็กใหญ่ มันคืออั่นคนละอย่างกันเลยเนาะค่ะ ใบไหม อันนี้ยักษ์ใหญ่ อันนี้เบบียักษ์เนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดรู้ก็บอกได้เด้อค่ะเด้อว่ามันแม่นหยังกันแน่เนี่ย มันแม่นนกศรีอุษาบ่ นกศรีอุษาที่ อ่า ตอนสั่งหัวนำเพิ่นน่ะ รูปทรงมันคืองามกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ใบก็ยักษ์ สวยงามค่ะ อันนี้มันก็งามอยู่ แต่ว่ามัน มันบ่คือที่อยู่ในรูปแหมค่ะพี่น้อง ไผรู้ ไผเชี่ยวชาญทางบอนก็แนะนำมือใหม่แหน่เด้อค่ะเด้อ แหม มันก็ใหญ่เกินกันโพดเนาะพี่น้อง ปานยักษ์ใหญ่กับยักษ์น้อยเนาะ ลูกบอนก็เอาคลิปบอนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใบมันก็งามงามเด้ค่ะพี่น้อง มันใบใหญ่ ใบใหญ่ อืม ความงามเนาะค่ะ สั่งสองเทื่อ เทื่อแรกเอามาผ่าเนาะค่ะเนาะ เอามาผ่า ก็เลยว่า เอ้า เห็นแตกใบออกมา เอ้า มันคือนกกระทาแท้ สั่งใหม่กันนะพะนะ สั่งใหม่ก็เลยบ่ผ่า บ่ผ่าหัวเลย เสียบหัวลงเลยเนาะค่ะเนาะ บ่มีล้างมีหยังเลย มาฮอดเสียบจึ๊บจึ๊บเลย <laughs> เกิดเสยพี่น้อง เกิดก็ออกมากับยี่ห้อเก่าอีกละเนี่ย มันคือหยัง อันนี้ก็บ่ผ่าคือกันค่ะ เสียบหัวเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยว่า ไผรู้ก็บอกให้เด้อค่ะเด้อ ว่ามันคืออิหยังกันแน่ค่ะ ใบใหญ่ เทียบกับมือพู้นน่ะ เบิ่งอันนกกระทาบัดนี้ <laughs> นกกระทาบ่เต็ม นกกระทาบ่เต็มฝ่ามือ อันนี้อันเพิ่นว่านกศรีอุษาเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ไผรู้ก็แนะนำบอกแหน่เด้อจ้าเด้อว่ามันคืออะไร น้องเขาชื่ออะไร ใช่นกศรีอุษาหรือไม่ บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบ ขอบคุณ อ่า กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ อ่า เพื่อนๆที่แนะนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งสิมาเลี้ยงบอนได้แค่สองเดือนกว่าเองค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย